ครับ
ก็ตอนแรก
สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับ พามาเที่ยวนะพี่น้องมาหาแรงบันดาลใจนะครับ มีเรื่องเล่าวดีๆนะครับสำหรับคนที่สิเลี้ยงงัวนะครับ มาฝากนะครับพี่น้องก่อนไปพูดคุยกับเจ้าของนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมไปนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> แนะแนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้ชื่อประเชิญช้างดีครับ
อ๋อพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเชิญครับ
พี่เชิญนะครับ พี่น้อง อยู่ที่นี่เขาเรียกที่อยู่อะไรครับพี่
ไอ้นี่ตรงนี้บ้านท่ากวดอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับ
อ๋อท่าหลวงก็เป็นของลพบุรีใช่ไหมครับพี่อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าวังม่วงเป็นของสระบุรี
อ๋อครับ
มันต้องไปหน้าเขื่อนนู่น
ครับพี่ช่วยช่วยเล่าประวัติหน่อยครับพี่ทำยังไงมายังไงถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
ก็ตอนแรกก็เรียนมามันตอนนั้นจบป หก มาก็เลยมาเลี้ยงวัวแต่ที่บ้านมันก็เคยเลี้ยงวัวอยู่แล้วแต่มันน้อยไง
ครับ
มีวัวตอนนั้นที่บ้านมีพี่ชายเขาก็เลี้ยงอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วเขาเอาไปไว้ที่บ้านมีอยู่สักประมาณตอนนั้นประมาณไม่ถึงยี่สิบตัวหรอก
ครับ
พอจบป หก มาก็วัวพี่เขาเหลืออยู่เจ็ดตัวตอนนั้นพ่อป่วยไม่สบาย
ครับ
ก็เลยไม่จบมาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย คิดมาเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงมานานนะ
ครับ
ตกยี่สิบปีนะ
อ๋อไป
อยู่กับอยู่กับผมผู้ใหญ่ลาตกยี่สิบปีนะ
อ๋อไปเลี้ยงยังไงครับรับจ้างเหรอครับ
รับจ้างเขาเลี้ยงไง
อ๋อรับจ้างผู้ใหญ่เลี้ยง
ใช่
ตั้งตั้งปีไหนครับพี่
เดี๋ยวนึกก่อน มันนานมากตั้งแต่อายุประมาณสิบ
<laughs> ถ้ายี่สิบปีก็พศสี่ศูนย์ได้ไหมครับ
ได้ตอนนี้ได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 ้
ใช่ไหมครับ
น่าประมาณพศสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์น่าจะได้
เพราะผมเกิดสามแปดตอนนี้ผมมายี่สิบหกแล้ว
ใช่ ตอนนี้พี่สี่สิบเอ็ด
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปีแหละยี่สิบสองยี่สิบสามปีอะที่อยู่กับผู้ใหญ่ลานะ
อ๋อก็น่าจะสี่พศสี่ศูนย์ต้นๆนะนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงครับพี่เริ่มเก็บมายังไงครับไป
ก็เลี้ยงมาเป็นลูกจ้างเขามาก็ได้วัวมาเรื่อยแล้วก็มีมาเรื่อยๆก็อยู่กับเขาไง
อ๋อเราเอาเป็นวัวเหรอครับ
ใช่ครับ
เขาให้ยังไงครับพี่
ที่ที่แรกเลี้ยงใหม่ๆเขาก็ให้แค่สี่ปีละสี่ตัวสองแม่สองลูกไง
อ๋อให้เป็น
แล้วพออยู่นานๆเขาขึ้นให้เป็นปีละสามแม่เป็นปีละหกตัว
ครับแล้วตังค่าใช้จ่ายล่ะครับก็
ค่าใช้จ่ายก็เขาก็ให้ใช้มั่ง
อ๋อก็คืออยู่กับเขาเลย
อยู่กับเขาค่ากินค่าอะไรอยู่กับเขาแหละ
อ๋อเราก็รับเป็นวัวอย่างเดียว
แล้วเวลาเป็นวัวพอถึงปีเขาก็ชี้วัวให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับหลังจากนั้นก็สะสมมาเรื่อยแล้วครับ
ก็สะสมมาเรื่อยก็ตอนงัวก็เกือบสองร้อยกว่าตัวตอนตอนซื้อรถนี่มันขายวัวไปเยอะอยู่หกสิบเจ็ดสิบตัวแต่ตอนนั้นงัวราคามันถูก
อ๋อ ก็ซื้อสดเลย
ก็คือทีแรกก็ไปไปวางดาวก่อนแต่นี้พอยังไม่ถึงปีแล้วก็พอขายวัวได้ก็เลยไปโปะหมดเลย
<chuckles> ครับ อ๋อ ก็คือเริ่ม
ตัดดอก
เริ่มมาจากไม่มีอะไรเลย
ใช่เริ่มจากออกมาจากบ้านไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรติดตัวมีแต่ตัวเปล่าๆมาแค่นั้นแหละ
ครับ
ก็มาสร้างนี่แหละวัวนี่แหละเขาก็ให้คุณนะ
ได้ ได้อะไรบ้างพี่จากวัว
ก็ได้แต่ก่อนนะที่ดินที่บ้านก็ไปจำนองเขาไว้แล้วก็ถ่ายที่ออกมา
ครับ
ก็ปลูกบ้านให้แม่
ครับ
ให้อยู่กันแล้วก็ได้รถนี่
ครับ
พอมามีครอบครัวก็ได้เมียได้อะไรก็มาอยู่นี่ส่วนที่เหลือไง
อ๋อ ก็คือ
จากที่สะสมมาประมาณมันต้องใช้เวลาไง
ครับ ถ้า ยี่สิบ ปีผมว่าไหวนะ กับคนที่มีบ้านมีรถ
ก็
บางคนไปทำงานไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ ก็คิดอยู่อย่างเงี้ยแต่ก่อนตอนเริ่มเลี้ยงมาเพื่อนมันก็ถามว่าไปเลี้ยงวัวมีวัวกี่ตัวตอนนั้นเรายังไม่มีอะไรเราก็ไม่กล้าพูดอะไรไง
ครับ
แต่พอมาอยู่นานๆแล้วจนจนทุกวันเนี้ยเพื่อนที่มันถามทุกวันมีวัวเป็นลูกจ้างเขาอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
จนทุกวันนี้มันบอกเออแต่แรกไปเลี้ยงวัวก็ไปเลี้ยงวัวก็ดีเนาะ
<laughs>
คือนี่มันต้องใช้เวลาไง
ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงปีสองปีอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเราเลี้ยงระยะยาวแบบผู้ใหญ่เห็นไหม
ครับ
อย่างผู้ใหญ่ลาเขาเลี้ยงมาจากพ่อเขามาแล้วก็มาสู่เขาก็มารับมรดกต่อไปก็ทุก
จากรุ่นสู่รุ่นอะนะครับ
ใช่
อ๋อ
จนพ่อจนพ่อเขาเลี้ยงมาพ่อเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มนั่น
ตั้งแต่หนุ่ม
จน ใช่จนพ่อเขาเสียไปแล้ว
ก็มารุ่นผู้ใหญ่
ตอนนั้น ก็ผู้ใหญ่เขาก็รับทอดต่อไปไง
ครับ ตอนนี้ก็เห็นมีลูก
ใช่
ลูกเขยก็มาเลี้ยงต่อแล้ว
นั่นแหละ
ครับ ก็ ดี ดีไหมพี่ อะ
ก็ดีผมก็ว่าดีอะแต่ว่าแต่ว่ามันลำบากไงฝนตกฟ้าร้องเราก็ต้องอยู่กับมันอย่างกับทำงานอื่นฝนตกฟ้าร้องมันก็หยุดได้ไงแต่อาชีพนี้ก็คือต้องบอกพูดจริงๆว่าคือว่าต้องใจรักนะ
<chuckles> ครับ อ๋อ ครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้าใจไม่รักอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ จะมาคิดเอาแต่รายได้ รายได้นี่ไม่รอดใช่ไหมพี่
ใช่ จริง
อืม
เราใจรักก็อยู่ผูกพันกับมันแล้วนี่ก็เลี้ยงวัวมาที่บ้านมันก็เริ่มเลี้ยงวัวมาตั้งแต่แรกไง
ครับ
ก็คือว่าความผูกพันนั่นแหละ
ทั้งมีพื้นฐานมาด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ชอบ น่าจะซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆครับ
ใช่แต่แต่เราก็ชอบไง เราก็รักอะก็ยึดอาชีพนี้มาแล้วก็ลำบากอะทนแดดทนฝนไปไหนก็ต้องไปกับมันตลอดอย่างเงี้ย
เหนื่อยนะ เลี้ยงวัวนี่เหนื่อยมากนะครับ
เหนื่อยจริงเหนื่อย เหนื่อยจริง
ครับ ขนาดผมมาตามถ่ายแต่ละวันเนี่ย โอ้โฮ อย่างเหนื่อย
จริงอย่างนี้นี่มันยังดีมันยังอยู่นี่ถ้ามันเดินไปเรื่อยๆบางทีวันหนึ่งเดินเนี่ย
ครับ
กว่าจะได้กินข้าวโอ้โหบางทีมันก็ลำบากความลำบากน่าดูเหมือนกัน
ครับ ครับ แต่ต้อง เราต้องอดทนเลี้ยงเขาก่อนอะนะครับ
ใช่ ใช่
จนกว่าเขาจะเลี้ยงเรา
ใช่แต่
ประมาณกี่ปีครับ ถึง ถึง ตั้งแต่เริ่ม เริ่มเลี้ยงจากมือใหม่ที่เริ่มเลี้ยง แล้วก็จนกว่าวัวจะเลี้ยงเราได้อะครับ
ที่ ทีแรกตอนตอนผมอายุยี่สิบผมมีวัวแค่เจ็ดตัวนะ
ครับ
เริ่มเป็นลูกจ้างเขามาตอนนั้นก็มันก็ยังว่ายังวัยรุ่นแล้วก็ห่วงเที่ยวห่วงอะไรก็ใช้ตังค์ซื้อได้ไปก็ไม่ได้คิดสร้างอนาคตไง
<laughs> ครับ
พอมาอายุยี่สิบแล้วบวชเรียนแล้วเราก็เริ่มคิดจะสร้างแล้ว
ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเก็บ
ก็ก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆไง
ครับ
เราก็หยุดเที่ยวหยุดอะไรแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไปไหนก็
<chuckles>
แต่อยู่อย่างเงี้ยมันถ้าเลี้ยงจริงๆมันมันไปไหนไม่ได้หรอก
ครับ
ปีหนึ่งมีวันหยุดสัก รวมๆแล้วไม่พอเดือนนะ
อ๋อ
ตอนที่อยู่กับผมผู้ใหญ่ล่ะไปกลับบ้านทีก็บางทีสิบวันสิบห้าวันเข้าพรรษาสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ไปอยู่ทีก็ประมาณสองอาทิตย์เต็มที่
ครับ
รวมๆแล้วปีหนึ่งก็หยุดได้สักเดือนหนึ่งได้บางเดือนสองเดือนนี่แหละ
อ๋อ หลังจากนั้นก็อยู่กับวัวตลอด
ก็จะอยู่กับวัวตลอดไปไหนก็นอนนั่นมืดมืดไหนก็นอนนั่นแบบผมนั่นน่ะแบบที่ไปถ่ายผู้ใหญ่ลาเลย
<laughs>
บางทีก็ไม่ได้ล้อมคอกมั่งอะไรมั่งนั่นแหละ
ครับ แต่ก็ อู้ เขาเก่งนะครับพี่นะ
เก่งแต่แต่วัวเขาอ้วนนะเห็นที่ถ่ายรูปลงมาวัวเขาอ้วนนะอ้วนกว่านี้อีก
เก่ง ครับ อ้วนครับ ครับ
วัวน้อยๆยังยังสู้เขาไม่ได้เลย
ครับ อ้วน โอ้ สมบูรณ์ตึบ
เพราะว่านี่มันอยู่ที่เดียวตอนหน้าแล้งๆพอหมดฝนแล้วมันไม่มีหญ้ากินไม่มีอะไร
อ๋อ ของพี่ก็คืออยู่นี่ตลอดเลยใช่ไหม
อยู่นี่เพิ่งเพิ่งจะแยกมาปีนี้ไง
ครับ
แต่ก่อนก็ไปอยู่กับเขานั่นแหละ
ครับ
ทีนี้เรามีครอบครัวแล้วอะไรแล้วเราก็คิดว่าอยู่บ้านดีกว่า
ครับ เพราะว่ามันก็เยอะแล้วอะนะครับ
มันเหนื่อยแล้วไงมันไปเนี่ยร่างกายเราไม่ไหวเดินมากเราก็ปวดแข้งปวดขาแล้วก็เลย
ครับ <chuckles>
คิดว่าแยกอยู่อย่างนี้แหละมันก็พออยู่ได้
ครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
ร้อยเจ็ดสิบตัวเนี่ยครับ
อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบตัว เราเลี้ยงกี่คนครับ
เลี้ยงสองคนคนเลี้ยง
อ๋อ จ้างคนเลี้ยงเหรอครับ
แจ้งคนเลี้ยงคนหนึ่งนั่น
อ๋อ
คนเลี้ยง
ครับ การจ้างเนี่ยเราเราจ้างยังไงครับพี่
ก็เดือนละเจ็ดพันแล้ว
ก็กินอยู่กับเราเหรอครับ
กินอยู่กับเรา
เป็นเป็นคนที่นี่เลยไหมครับ
คนนี้คนบ้านเดียวกันญาติญาติกันคน
อ๋อ
คนหนึ่งก็พ่อตาย
ครับ
ก็เลยมาช่วย
<laughs> โอ้ดีนะครับพี่น้อง เป็น
ก็ฝากมาถึงถ้าใครใครอยากจะเลี้ยงคือว่าเราต้องเลี้ยงระยะยาวนะถ้าเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงปีสองปี มันไม่เห็นอะไรหรอก
ใช่ใช่ครับเผลอๆขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ
จริง
ถ้าซื้อเลี้ยงปีสองปีนะครับ เพราะว่าเราซื้อเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะพี่นะ
ใช่ราคาตอนนี้ราคามันก็แพง
ครับ แล้วพี่ดูแลยังไงครับ วัคซีน
วัคซีนก็ฉีดทุกปีเลยเนี่ยเมื่อ
ปากเท้าเปื่อยเหรอครับ
ใช่เมื่อเร็วๆก็ฉีดว่าไอ้โรคลำลำ
ลัมปีสกิน อ๋อ
ฉีดไป
ฉีดหมดแล้วใช่ไหมครับ
ฉีดหมดแล้ว
อ๋อ แต่แถวนี้ก็วัวเยอะนะพี่นะ
เยอะเขาก็เลี้ยงชาวบ้านเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะ บางคนไม่ได้ทำไรเขาก็เลี้ยงวัวเลาะตามชายเขื่อน
ครับ
แต่สถานที่มันน่าเลี้ยงวัวอยู่
ใช่ใช่ครับ ผมวนรอบตั้งแต่ฝั่งนู้นมาแล้วครับ เห็นแต่คอกวัว
เนี่ยยิ่งฝั่งนู้นก็เยอะนะทางทางฝั่งบ้านโคกถลุง
ครับ อ๋อ
ทางนี้มันน้อยฝูง แล้วไม่เยอะเท่าไหร่แต่
การ การพัฒนาฝูงยังไงครับพี่ พี่ใช้
ก็หาพ่อเลือดร้อยมาใส่เลยแต่ แต่มันก็ยังพัฒนาไปไม่ถึงเขานะ
ครับก็
แต่ก็มันเพิ่งจะแยกมาจากฝูงใหญ่อะเดี๋ยวก็
ครับ
จะค่อยๆพัฒนาไป
อ๋อ แต่เราเริ่มต้นเรามีแม่ของเราอยู่แล้วอะนะครับ
ใช่มีแม่ของเราอยู่แล้ว
ก็อย่างว่าใจร้อนไม่ได้นะครับ
ใช่เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับ
ถ้าจะไปขายชุดนี้หมดซื้อมาใหม่ลงมันก็เหมือนกับเริ่มต้นใหม่
ครับ
แล้วค่อยๆหาพ่อพัฒนาไปมันก็ เราได้ลงทุนไม่เยอะไง
ครับ แต่ก็ใช้ใช้เวลาเอา
ถ้า เออถ้าเราไปหาแม่เลือดร้อยมาใหม่เลยลงทุนเยอะ
กว่าจะมาปรับสภาพได้
อืม
นะครับ กว่าจะมารู้ใจกันอีกนะครับ
อันนี้มันก็งัวพันธุ์ไทยพื้นบ้านแล้วไว้
ครับ เป็นไทยกลางไทยใหญ่
ใช่
นะครับ
เราเลือดพอประมาณเลือดร้อยมาผสมมันก็ค่อยๆกลายไปเรื่อยๆมันก็ค่อยพัฒนาไป
ครับ
แต่ฝูงที่เขาพัฒนาไปก่อนเขาก็เลือดดียังฝูงผู้ใหญ่ก็เริ่มดีแล้วนะ
ครับครับ เลือด
วัวสวยๆเยอะแล้วลูกวัว
ใช่ครับ ผมไปดูโอ้ลูกวัวสวยๆเยอะ
ใช่ก็
น่าจะเลือดเจ็ดสิบห้าเลือดแปดสิบขึ้นเยอะแล้วครับ
ซื้อพ่อราคาเป็นแสนบางทีก็ซื้อมา
<laughs>
ซื้อพ่อเยอะพ่อวัวเขาราคาดีๆเยอะฝูงผู้ใหญ่
ครับ หลังจากเริ่มแยกมาแล้วเป็นยังไงครับพี่ แตกต่างไหม
ก็อยู่ได้เราก็อยู่แบบ แต่ช่วงนี้ก็ไม่เลี้ยงให้ลูกน้องเลี้ยงเราก็อยู่บ้านไปวิ่งไปนู่นไปนี่มั่งแต่ตอนตอนที่อยู่จากฝูงผู้ใหญ่เราต้องเลี้ยงตลอด
ครับ อ๋อ ครับ ก็แตกต่างกันนะครับปรับ
แตกต่างกันคือ
ก็เหนื่อยมาเยอะแล้ว
ใช่เราก็อยากจะพัก จริงๆก็เดินมากแข้งขาเราไม่ไหวปวดหลังปวดขามัน
อ๋อ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเราตากตามมาเยอะแล้วไง
ครับ ก็คือเจอมาทุกรูปแบบ
ใช่
สิ่งสิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรครับพี่การเลี้ยงวัว
ก็นี่แหละไอตอนช่วงฝนตกๆไม่มีที่ครับอย่างนี้น้ำท่วมมันก็
ครับ
ลำบากแล้วอย่างกระทุ่งล่างที่ผู้ใหญ่ยาลาอยู่ก็
ครับ
ถ้าเขาทำนามันก็ลำบากมันก็ต้องล่นขึ้นมาอย่างนี้
ขึ้นมานี่หมด
ใช่แล้วก็หาที่เช่าตามชายเขาตามอะไรก็ สักพักหนึ่ง
ครับ
ประมาณพฤศจิกาเขาเกี่ยวข้าวตรงนู้นก็ลงได้มันก็ประมาณลำบากอยู่สามสี่เดือนสองสามเดือน
ครับ ก็
ที่ช่วงที่เขาทำนาที่ว่าหน้าฝนชุกๆมันจะลำบากช่วงนั้นแหละ
อ๋อ ทุกฝูงก็พูดเหมือนกันหมดเลยนะครับ
จริงเพราะว่าช่วงนั้นมันเขาทำไร่หมดขึ้นข้างบนเขาก็ทำไร่หมดมันมันมีพื้นที่จำกัดไง
ครับ
แต่ช่วงหน้านี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วพื้นที่มันกว้างมันก็สบายช่วงนี้
อ๋อ แสดงว่าท้ายเขื่อนตอนนี้เขาก็เริ่มเกี่ยวกันแล้ว
เริ่มเกี่ยวเขาก็ เริ่มสบายแล้ว
ครับ เพราะที่ผมมาปีที่แล้วนะครับ เป็นทุ่งกว้างหมดเลยนะครับ ปล่อย
ใช่เมื่อปีที่แล้วเขาเกี่ยวข้าวหมดลงไปข้างในนู้นมัน
พื้นที่เยอะไหมครับพี่ตรงนี้
เยอะ รวมแล้ว ไม่รู้ว่ากี่พันไร่
<laughs> แต่ว่าเยอะนะครับพี่
แต่เยอะ
สุดลูกหูลูกตานะครับ
ก็ ก็จากเนี่ยไปนู่นก็ห้าหกโลกว่าจะไปถึงนู้น
หัวเขื่อนนะครับ
ไม่ใช่ ถ้า
มุมนู้น
ถ้าถ้าจากสะพานนู้นไปถึงหน้าเขื่อนหกสิบโล
โอ
ฝั่งละห้กสิบโลนะ
ครับ อืม
และความกว้างตัดไปอย่างนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อันนี้เป็นเขื่อนป่าสักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยตัวเขื่อนเลย
อ๋อ ครับ
ประตูละประตูระบายมันจะเลยเขาลูกนี้ไปอีกนะ
ครับ อ๋อ
เขาลูกนี้มันแค่อยู่ตรงกลางแล้วประตูระประตูระบายน้ำเลยไปอีก
ครับ ช่วงหน้าน้ำก็ท่วมหมดเลยใช่ไหมครับตรงนี้
เมื่อปีกายมันท่วมมาเยอะเท่าไหร่แต่แต่ท่อนนี้ท่วมมันเกือบไปถึงถนนนู่นแหละ
ครับ
เกือบถึงคอกงัวนะเหลือหน่อยเดียวเมื่อปี
อ๋อ อ๋อ ตรง ตรงที่ข้ามถนนลงมานั้นคอกวัวใช่ไหมครับ
ซ้ายมือขวาขวามือคอกงัว
ขวามือ อ๋อ
คอกอยู่นั่น
ครับ
เป็นบางปีบางปีมันถ้าน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์มันเกือบเกือบจะล้นถนนเลยนะ
ครับ
เนี่ยแต่เนี่ยจุดที่เรายืนเนี่ยนะ ท่วมหัวใช่
มิดหัวเลย อืม
ปีนั้นมันเยอะถนนเส้นนั้นอ่ะ มันข้ามเลยนะน้ำอ่ะ
อ่า ใช่ ๆ ผมเคยได้ยินข่าวอยู่นะครับ
ใช่แต่ก็หลายปีแล้วไม่ไม่ได้ข้ามแบบนั้นอ่ะ
ครับ ปีห้าสี่ไหมพี่ ช่วงน้ำท่วมกรุงเทพอะครับ
ใช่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 
โอ้ สวยนะครับพี่น้อง มีเรื่องเล่าวดีๆนะครับ <laughs> ถ้า
ก็ฝากไว้ใครอยากจะเลี้ยงจะอะไรก็มันก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
คือไม่ต้องไปสนใจใครเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เราสมมุติเราลงทุนซื้อแม่มายี่สิบแม่เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอ นั่นไปมันก็อยู่ตัวมันก็
สบายนะครับ
สบายนะ
ลูก ลูกตัวผู้ ที่ไซส์หย่านมนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ช่วงนี้
ก็ช่วง เมื่อเมื่อก่อนโลกจะมาเนี่ยก็ขายไปสองหมื่นนะยังไม่หย่านมประมาณห้าเดือนหกเดือน
สองหมื่นอ๋อ
ครับ
ราคาดีไหมพี่
ก็ราคาก็ดีอยู่นะเมื่อปีกายราคายังไม่ได้เท่านี้นะ
ครับ
แต่เนี่ยแหละราคามันจะตกก็ตอนโลกไอ้นี่มานี่เลย
อ๋อ <laughs> คิดว่าจะลงไหมพี่
คิดว่ามันก็จะลงหรือไม่ลงก็ยังไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เขาห้ามเคลื่อนย้ายวัวห้ามอะไรพ่อค้าก็เลยไม่วิ่งไม่อะไรกัน
ครับ
มันก็ยังนิ่งๆอยู่
อ๋อ
แต่คิดว่าราคาก็คงไม่ลงหรอกนะ
ครับ เพราะว่าเป็นโรคก็เสียหายกันเยอะนะครับ แล้ว
แต่เขตทางนี้มันไม่รุนแรงไง
ครับ
มันรุนแรงทางภาคอีสานทางโน้นมันรุนแรง
โอ้หนักเลยครับภาคอีสาน
ที่เห็นเขาตายเขาอะไรกัน
ครับ
ผมว่าเกษตรกรใหม่ๆเขาไม่รู้ว่างัวเป็นโรคอะไรต้องฉีดยาอะไรมันก็